ปฏิทินข่าวในสัปดาห์นี้นะครับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเทศกาลริมหาดนะครับตอนนี้พัทยาเนี่ยก็มีการจัดงานประจำปีขึ้นมานะครับโดยมีชื่อว่าเทศกาลสีสันตะวันออกครั้งที่ 11 แล้วนะครับโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับในปีนี้เขามีคอนเซปต์ว่าสีสันตะวันออก EEC สีสันน่ากินน่าเที่ยวนะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22-25 ตุลาคมนี้นะครับบนถนนเลียบหาดพัทยาตั้งแต่บริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชไปจนถึงพัทยาซอย 11 นั่นเอง งานในครั้งนี้ถือว่าเป็นการรวมตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับของกลุ่มในจังหวัดเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับหรือ EEC นะครับประกอบไปด้วย จังหวัดชลบุรีระยองและฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับความพิเศษของงานในครั้งนี้ก็คือจะมีการจัดกิจกรรมการขายแบบ New Normal นะครับโดยจะมีทั้งแบบ on ground และออนไลน์ควบคู่กันไปนะครับโดยเขาเรียกว่าการขายแบบไฮบริดก็ว่าได้นะครับผ่านแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าไทยมีดีนะครับเป็นสื่อกลางในการนำเสนอขายสินค้าไทยจากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก EEC ที่มีคุณภาพน่าเชื่อถือและราคายุติธรรมนั่นเอง แน่นอนนะครับว่าการขายของผ่านไฮบริดแบบนี้เนี่ยก็มีการคัดสรรอย่างมืออาชีพ แล้วก็มีการบริการด้วยใจสามารถสั่งสินค้าได้นะครับทาง thaimee.com/ สีสันตะวันออก EEC นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครลองดูสินค้าออนไลน์นะครับเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเฉพาะสำหรับช่องทางออนไลน์เท่านั้นอีกต่างหากด้วยนอกจากนี้นะครับยังมีโซนกิจกรรมพิเศษสำหรับใครที่อยากจะเข้าชมงานนะครับก็แน่นอนนะครับว่ามีทั้งโซน very popular ก็คือชมการสาธิตหรือกิจกรรมพิเศษจากผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดชลบุรีระยองและฉะเชิงเทราแล้วก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมภาคตะวันออกและมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินคนดังอีกต่างหากด้วยท่านไหนสนใจหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปเที่ยวพัทยาในช่วงที่มีการจัดงานสามารถเข้าไปชมตารางของงานนะครับที่แฟนเพจสีสันตะวันออกได้เลยนะครับ อีกหนึ่งงานนะครับทาง Royal Paragon Halls นะครับเขามีการจัดงานเพื่อที่จะชวนคนรักพื้นที่สีเขียวภายในบ้านนะครับไปร่วมงานในครั้งนี้เพื่อที่จะไปจับจ่ายใช้สอยเพื่อที่จะหาซื้อต้นไม้ไปประดับบ้านเพื่อที่จะช่วยทำให้บ้านเย็นขึ้นแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกต่างหากด้วยนั่นก็คืองาน Garden and Decor Market นะครับแน่นอนนะครับว่างานนี้เนี่ยเขาจะเป็นการรวบรวมเอาร้านค้ามากกว่า 100 บูธเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ เป็นร้านที่เกี่ยวข้องกับการขายต้นไม้นานาพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับพร้อมด้วยสารพัดไอเทมในการแต่งสวนของแต่งบ้านสุด create นะครับที่จะทำให้คุณสามารถที่จะแต่งบ้านของคุณนะครับในรูปแบบใหม่ๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีการแจกต้นกล้าไปให้คุณปลูกที่บ้านฟรีอีกต่างหากด้วยนะครับนอกจากการออกบูธซื้อขายสินค้าแล้วเนี่ยก็ยังมี guest speaker พิเศษจากกรมส่งเสริมการเกษตรที่จะมาแชร์ความรู้เทคนิคในการขยายพันธุ์ไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสับปะรดสี ผักจากครัวเรือน และมีเวิร์กช็อปและกิจกรรมการจัดสวนกระถางคุซาโมโนะซึ่งก็เป็นศิลปะการจัดสวนที่มีมานานของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอยังมีการโชว์การจัดสวนในโหลแก้ว และการสอนปั้นกระถางดินอีกต่างหากด้วยนะครับ งานนี้ใครสนใจนะครับก็สามารถไปเยี่ยมชมได้นะครับ Garden and Decor Market นะครับ 23-25 ตุลาคมนี้ เปิดเวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาที่ Royal Paragon Hall ชั้น 5 สยามพารากอนนั่นเองนะครับ ก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Royal Paragon Hall นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวคราวที่เรานำมาฝากคุณกันใน Weekend Journey สัปดาห์นี้ครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า และอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณมีเรื่องราวที่น่าสนใจ มีปฏิทินข่าว ถ้าเกิดว่าคุณจัดทำโครงการอะไรที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนแบบนี้นำมาฝากเราได้นะครับ เราจะได้เป็นอีกหนึ่งในกระบอกเสียงในการ เพิ่มช่องทางนะครับการประชาสัมพันธ์นะครับให้กับงานดีๆ ที่คุณจัดขึ้นมาได้ด้วยนะครับ วันนี้ลาคุณไปก่อนครับ สวัสดีครับ